ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่คนจำนวนมากมักจะเข้าใจผิดว่าความสำเร็จของงานและความสำเร็จของชีวิตเป็นสิ่งเดียวกัน ก็เลยทุ่มเทให้แต่งาน และลืมความสำเร็จของชีวิต มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทำงานร่ำรวย มีตำแหน่งที่สูงขึ้น มีอำนาจมากมาย แต่กลับขาดเพื่อน ขาดคนที่รัก ขาดคนอยู่เคียงข้าง หรืออ้างว้าง แม้จะมีพรรคพวก แต่ก็เกิดปัญหา ครอบครัว แตกแยก หรือหย่าร้าง ถูกหมางเมิน หรือเกลียดชัง หรือเต็มไปด้วยความเครียด เจ็บปวด โรคร้าย หรือเขาเหล่านั้นไม่ได้ตระหนักว่างานคือส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ชีวิตยังมีอีกหลายด้านที่สำคัญไม่น้อยไปกว่างานเลย ผู้ที่ประสบความสำเร็จ คือผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และได้ช่วยเหลือผู้อื่น ตัวเองให้มีส่วนร่วม แสวงหาผลประโยชน์ ใส่ตัวและให้ผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน และยิ่งนึกถึงตัวเองน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น ลาภยศสรรเสริญที่มีมากน้อย วาระสุดท้ายของชีวิต ก็เหลือแต่ความภาคภูมิใจกับชีวิตที่ผ่านมา ไม่มีความเสียใจที่ได้เกิดมา เพราะทุกอย่างคุ้มค่าแล้วในทุกๆสิ่ง และในช่วงเวลาของชีวิต